ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับอย่างต่อมานะคะที่วันนี้อิงจะมาดูแลกันเนาะ อิงเป็นคนที่มีผิวแตกลายนะคะ เหมือนสาวๆทั่วไปนะคะ วันนี้ค่ะ อิงเลยจะมาทำในตัวของคาร์บอกซี่นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการลดเลือนรอยแตกลายนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราทำกันไปแล้วเนี่ยเขามีกระบวนการในการทำยังไงเนาะ แล้วก็ทำแล้วจะออกมาเป็นไงบ้างตามมาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับการฉีดคาร์บอกซี่ เจ็บแต่สวยก็ต้องทนนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะสำหรับทริปนี้จบไปแล้ว เราก็เรารอดูกันต่อไปนะคะว่าครั้งหน้าอิงจะมาทำอะไรอีกนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ